ครับวันนี้มาพาชมไม้ด่างนะครับ ไม้ฟอกอากาศนะครับ ใครสนใจนะครับ ใครสนใจนะครับ เสนอมาเลยมีอยู่หนึ่งต้นนะครับ ไม้ด่างราคา ไม่แพงนะครับ สนใจนะครับ ใบจะเป็นอย่างนี้ครับ ใบจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไม้ด่างนะครับ ต้นสวยๆครับ ออกใบได้ประมาณหกใบแล้วครับนะครับ สวยๆเลยนะครับ ไม้ด่างดูใบครับ ดูใบนะครับ ด่างสวยงามนะครับ ด่างสวยงามนะครับ ดูใบนะครับ กำลังขึ้นนะครับกำลังขึ้นเลยนะครับ สวยงามเลยนะครับ ตัวนี้ใครสนใจนะครับ ใครสนใจนะครับ อ่ะ เข้ามาชมแล้วอยากได้อยากเป็นเจ้าของนะครับ ไม้ฟอกอากาศนะครับ ต้นนี้กำลังสวยงามนะครับ ใบกำลังสวยออก นะครับ ออกใบกำลังสวยงามเลยนะครับ ได้มาหก กำลังออกมาหกใบนะครับ ใครสนใจนะครับ อ่ะ เสนอราคามาได้นะครับ หลังคลิปจบไปนะครับ เสนอมาได้นะครับ เสนอราคามาได้นะครับกำลังสวยงามเลยนะครับ ใบจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ใบจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ออกใบสวยงามเลยนะครับ ใครอยากได้ใครสนใจนะครับ เสนอราคามานะครับ เป็นไม้ฟอกอากาศอย่างดีเลยนะครับ ใครอยากได้สนใจเสนอราคามาครับ